สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมสมัครพารวยครับวันนี้ผมจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมนะครับมาดูเกี่ยวกับการทำเขาเรียกว่า ทำตาลเขาเรียกว่าหักหักคอม้านะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่เอา วัตถุดิบธรรมชาตินะคือนี่คือใบใบตาลนะฮะเดี๋ยวดูว่ากระบวนการจะทำยังไงครับเราจะมาพบกับปราชญ์ชาวบ้านก็คือพี่อนิรุทธขาวสนิทหรือพี่เขียดนั่นเองครับก็เป็นที่ปรึกษาสวนสัมพันธ์ครับจะมาทำวิธีการทำหักคอม้าทำจากใบตาลนะครับว่าแล้วก็จะมามุงหลังคาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้คือจะมามุงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูวิธีการการทำว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวดูกันเลยครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูดูว่ากระบวนการการทำทำยังไงครับนี่ครับพี่เขียดสวัสดีครับพี่เขียด
สวัสดีครับ
อ่าแล้วนี่จะทำยังขั้นตอนทำไงพี่เขียด
อ๋อนี่มันเนี่ย ใบตาลถางใหญ่ๆเนี่ยเราต้อง ตัดมาตากแดดสักพักหนึ่งให้มันให้มันมาด
อืม
แล้วก็มาถากมาเนี่ยเขาเรียกว่า ไอ้นี่เขาเรียกหักคอมา อ่าเขาจะเอาไปทำมุงบ้านมุงหลังคาคนสมัยเก่าที่ เมื่อก่อนมันไม่มี
สังกะสี
ไม่มีสังกะสี
<laughs>
มันก็มีแค่นี้แหละเขาก็จะใช้เนี่ยแต่นี่แบบไม้มันไม่ไม่ค่อยจะดีเหมือนทางมันอ่อน
ครับ ครับ
ก็จะหัก อันนี้ก็จะอาจจะขาดเพราะว่า ใบมัน มันไม่สวยไม่ดีมันตรงใบมันอ่อนหน่อย
อื
ประมาณนั้นทำได้
ม
หักมันเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าหักคอมา
หักคอม้า
อ่าเหมือนเหมือนไอ้ตัวนี้มันเหมือนคอมาเห็นไหม
ครับ
อันนี้มันเหมือนคอมาเนี่ยตัวเนี้ย
ก็จะพับหักมาเลย
อ่าใช่
อ่าดูครับท่านผู้ชมครับดูนี่คือวิธีการ แบบวิถีชาวบ้านแบบดั้งเดิมอ่านะดู
เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นลักษณะอย่างนี้
ใช่
แล้วก็เอาเอาอะไรผูก
เอาไอ้นี่ละไอ้ถางมันนี่แหละ
ทางมาทางตาลนี่เลยเอามัดตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม
ถางมันนี่ อ่าแย่เข้าไปในนี่ แล้วก็ล็อกเนี่ยมันก็จะอยู่ เนี่ยเห็นไหม
เออ
เออแล้วก็ไปหมุนค่าได้สบายเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
แค่นี้
แค่นี้
โอ้แล้วแล้วตอนนี้เอาไปมุงยังไง
เดี๋ยวอันอันนี้มันไม่สวยเพราะว่าถางมันไม่สวยเดี๋ยวเอาถางสวยๆให้ดู
ครับ
ต้องเอาถางอ่อนๆอย่างเงี้ย มันจะมีถางอ่อนๆถ้าถางมันสวยนะแต่ว่าแทบแทบเพชรบุรีมันเยอะไง ที่นี่มันมีต้นน้อยเพราะว่ามันต้นไม่สวย
อืม มะพร้าวได้ไหม
มะพร้าวไม่ได้เพราะว่ามันหักไม่ได้
อ๋อ
ไอ้นี่มันเป็นเป็น แหมมันพูดยากนะของเดี๋ยวจะหาว่าเออากาวะจะจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเพชรบุรีมันมีเยอะจริงๆ
ครับ ต้นตาล
ต้นตาลมันเยอะ
ครับ
แล้วก็มันมีใบที่เราเลือกได้
อื
เห็นไหมไอ้นี่ใบที่เรามันเลือกไม่ได้เพราะว่าใบมันแก่ทีนี้
ม
ผมจะเอามาทำเผิงหน้า ว่าเออ ทำเผิงหน้าดูสิว่า มันใช้ได้เหมือนกัน
โดยเราก็ไม่ต้องไปซื้อจากซื้ออะไร
ไม่ต้องไปซื้อตาลซื้ออะไร
ถ้าเกิดเรามีตาลเยอะ
โอ้บ้านเรามันมีตาลเยอะเมื่อก่อนที่เขาขึ้นตาล คนเพชรบุรีเขาขึ้นตาลก็ ทำโคก หัวคอกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะใช้นี่นะ แล้วก็มันไม่ต้องอะไร คือของมันอยู่ในนี่ตัวเซ็ตเห็นไหม
ครับ
ของมันอยู่ในตัวเซ็ตเลยเนี่ย เนี่ยวิธีการก็ มันทำไอ้นี่มันเหมือนข้อมา เหมือนสังเกตขอมาไหม
อืมก็คือบากบากให้มัน
ไอ้บ้าให้มัน
อ่า
ให้มันเข่า
แล้วแล้วก็แล้วก็พับ
แล้วก็พับ
อืม
ถ้าบางมากก็จะหักอีก อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอาจารย์เห็นไหม มันมันแตกยังไม่ได้ที่ มันยังอ่อนอยู่ ใบมันไม่สวย
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านสมัยก่อนดั้งเดิมที่เขาเคยทำกันใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่มันจะมันไม่ดีอันนี้ได้ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวก็จะแทงไอ้นี่ เป็นตัว เนี่ยแล้วก็เอาใช้ใช้เชือกเท่านี้แหละ มัดกันเอง
อืม
มันก็จะอยู่แล้วก็มุงบ้านได้โอ้ยาวนานเนี่ย
ครับแต่ก็เสร็จแล้วได้แล้วหนึ่งอัน อ่า
อันสามอันไอ้นี่ไอ้นั่นมันแตก ไอ้นี่พอคอไปนี่มันแตกไอ้นี่นะเมื่อกี้มัน มันดึงมาต้องดูหางสวยๆ นั่นนั่นนะถึงจะสวยไอ้นี่มันกดใช้ได้แต่ว่าความสวยมันไม่มี ถ้าใช้สวยก็ต้อง ถาง ต้น ถางต้นใหญ่ๆนะ อันเนี้ยอันเนี้ยจะสวย นี่มันแตกมันเนี่ย
แล้วอายุการใช้งานนานไหมได้ได้อยู่
โอ้เป็นปี
เป็นปีๆเลย
ปีปีอาจจะมากกว่าปีหนึ่งถ้า หวังว่าไม่มีอะไรไปทับมันอย่างเงี้ย
อืมความคงทนอยู่สภาพก็คือ
ดูสภาพมันเนี่ย เขาเรียกว่าขมมา อันเนี้ย มันก็จะใช้เปลือกใช้ไอ้ถางมันนี่แหละ เนี่ยถางมันเนี่ยมองเห็นง่ายๆไหม ไอ้เหนียวเนี่ยเนี่ย เมื่อก่อนขนทำไมก้อนเขาก็จะใช้ตัวเนี้ย ไปทำ ตอกมัดถางตอกมัดไอ้ไอ้นี่แหละ เป็นตอกได้นะ
ครับ
เอาไอ้นี่แหละ เนี่ยก็จะพับ เนี่ย มัน มัน มันไม่มาดี มันจะแตกง่ายเนี่ยตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามัน ไม่เหมาะ แต่มันก็ทำได้แต่ว่า ถ้ามันเป็นใบอ่อน
ทีนี้อยากจะดูว่าตอนไปมุงมุงลักษณะยังไงฮะ
เดี๋ยวจะหมูให้ดู
อ่าอยากจะดูตอนมุง หลังจากที่เราได้ได้ ได้เขาเรียกอะไรนะฮะ
ขอมา
ขอมาจากใบตาลอ่านี่
อันนี้นะ
เดี๋ยวเราจะไปมุงดู ไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิธีการมุงโอ้แต่ว่าหลังคานี่ผมเห็นแล้วสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้
คือ
อันนี้อันนี้จะอันนี้
คือ
อันนี้เห็นไหม
นะฮะ
อันนี้มันจะเนี่ย
อ๋อมันจะนิ่มเลยอ่า
ที่จริง ใบดีๆจะเป็นแบบนี้
ครับสภาพดีๆก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
สภาพดีๆก็จะเป็นสวยแค่นี้ เนี่ย นี่คือสภาพดีๆถ้ามันเป็นใบอ่อนนะ
อ๋อ
เวลาหมู
แต่นี่แปลกใจมากเอ่อพี่เขียด ท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นจั่วหรือเป็นอะไรฮะเป็น เพิง
ผมเรียกมุก
มุก
เหมือนต้อมุกมุกเหมือนต้อมุกบานนะ
มุก มุกนะฮะ ทีนี้มุกเนี่ยมันแปลกมากปกติแล้วเขาจะตรงนี้เขาจะทำยังไงอ่ะ
เขาก็จะเอาไม้ผาดไอ้นี่
ไม้พาด
เอาไม้ผาดเอ่อเหมือนมุกทั่วไปถ้าเขาทำเอ่อตามที่เขาทำไอ้ ตอเผิงกันน่ะ
ครับ
เหมือนว่าตอเผิงถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเขาเรียกตอมุก
อืม
ไอ้นี่มันตอเผิง
ทีนี้มาดูความแปลกที่พี่เขียดทำอยู่มันเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับดูฮะ ลักษณะเหมือนเป็นเป็นฉากใบพัดเลยฮะเออเอาเอาเขาเรียกว่าเดี๋ยวมองไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมให้ดูชัดๆเลยนะ นี่ฮะ
เขาเรียกเขาเรียกกอนลอยอันนี้เขาเรียกกอนลอย
อ่า อันนี้ก็เรียกกลอนลอย
กอนร้อยร้อย
ร้อยอ๋อกลอนเอาร้อยใส่กันนะครับอ่าก็เรียกว่าเจาะรูเสร็จ
ร้อยกอนเจาะอ่าเจาะหรู ถ้า
ก็เอาตัว เชือกหรือเอ็นหวายอะไรตัว
ก็เนี่ยเอะไว้ก็ได้เชือกก็ได้แต่ว่าลวดดี
อ่าร้อยเจาะเป็นรูเสร็จก็ อ่าร้อยเป็นเรียง
แล้วก็รวม
ความยาวไม่ไม่เท่ากัน
อ่าแล้วก็มาตัดเอา
เพราะว่าอ่าความยาวไม่เท่ากันเพราะว่าข้างอาจจะยาวกว่าอย่างงี้ฮะเป็นยาวมาอย่างงี้ฮะ
ใช่ อ่าเราต้องต้องตัดทีหลัง
สำคัญตรงนี้สวยมากตรงหัวโค้งเนี่ยแปลกมากที่เขียดนี่ฮะ คือไม้จะเป็นวงกลมล้อมรอบเป็นดัดโค้งมาเลย
ใช้ไม้ดัดโค้งเราไม่ใช้
ดัดโค้งมา
ถ้าที่จริงถ้าเขาท่านก็จะใช้ไม้ธนีฟางแล้วไปมัดทีนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้ฉาก
ไม่ได้ฉาก
ไม่ได้หมุม
อ๋อ
มันไม่ได้เหลี่ยมแต่ทีเนี้ยผมก็เลยเอาตัวไม้ไม้ไผ่ตัวเนี้ย มาโค้ง เป็นรูปเป็นรูปวงกลมอ่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย
อืม ทีนี้เอาตัว
อ่าหมุ
คอม้าเนี่ย
พอมาอันนี้นะ
อ่ามุงยังไงฮะ
หมุนอย่างนี้นะก็จะใช้แบบนี้ แต่ถ้าหมุนนะเห็นไหม
ครับ
เนี่ยหมุนก็เอานี่เข้ามาแบบนี้
อืม
ก็จะใช้ตอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตอก
เขาใช้เตารัดก็อยู่แล้ว
แต่ตอกรากก็อยู่ก็เหมือนทั่วไปเห็นไหม
อ่า
แต่ตอกรากทั่วไปเนี่ย
โอ้ง่ายง่ายนี่เองนะฮะ
ง่าย แล้วก็จะมีอ้าวไอ้นี่ใส่เข้าไป แล้วก็จะหมุน
สอนอีก
เนี่ย อ่าเห็นไหม แล้วก็จะหมุนเหมือนเหมือนเหมือนจ้าทั่วไป
ก็คือเรียงเรียงระดับไปเลย
เลี้ยงก็ดับไป อย่างเงี้ย หมุนมันจะหมุนได้เรื่อย อันนี้หมุนให้ดูนะแต่ว่า ก็จะผูกอันนี้อันนึง
อ่า
อย่างเงี้ย นี่ก็เรียกขอมา ประชิด หางถ้วยๆก็จะพอแล้ว เนี่ยผมก็จะมาหมุนแบบนี้อีก เนี่ย จะไล่